สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC TV กันได้นะคะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัดมีเดีย รับให้คำปรึกษาจัดงานทุกรูปแบบงานคอนเสิร์ตเวทีแสงสีเสียง ดารานักร้องพิธีกรตลกแดนเซอร์ จัดสรรตามงบประมาณพร้อมโปรโมทงานทางโซเชียลมีเดียทางช่อง AEC TV Channel สนใจติดต่อฝ่ายการตลาดหมายเลขโทรศัพท์ 089 889 2654 093 460 4666 บริหารงานทัดพระสมุทรและทีมงาน สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัดติดตั้งแอร์บ้านแอร์โรงงานติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิดติดต่อสอบถามได้ที่เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 096 768 4595 081 357 0422 พระครูแจ้ เจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลางนำสามเณรโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติวัดบางพลีใหญ่กลางออกบิณฑบาตโปรดญาติโยมตั้งแต่เช้าตรู่เสียงสวดมนต์อายุวัณโณสุขังพลังที่ดังฟังชัดลอยมาแต่ไกลจากเหล่าสามเณรน้อยโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติวัดบางพลีใหญ่กลางตำบลบางพลีใหญ่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการออกบิณฑบาตโปรดญาติโยมในช่วงเช้าที่ผ่านมาโดยมีบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ผู้จัดการฝ่ายกิจกรรมพิเศษมูลนิธิร่วมกตัญญูดร.วิสุดารุ่งเรืองนายกอบต.บางพลีใหญ่ผู้ปกครองและประชาชนทราบข่าวก็ได้จัดเตรียมข้าวสารอาหารแห้งและน้ำปานะมารอใส่บาตรกันตั้งแต่เช้าตรู่เมื่อได้เห็นอากัปกิริยาสงบเสงี่ยมสง่างามของสามเณรผู้ฝึกตัวมาดีแล้วก็ยิ่งทำให้เกิดจิตเลื่อมใสอย่างมากแก่ผู้พบเห็นแม้สามเณรอายุยังน้อยและบวชได้ไม่นานแต่ก็สามารถฝึกตนได้เป็นอย่างดีสมเป็นหน่อเนื้อแห่งพระชินสีห์อย่างแท้จริงทั้งนี้เพื่อให้ผู้ปกครองพุทธศาสนิกชนได้มีส่วนร่วมบำเพ็ญกุศลเพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจึงจัดให้สามเณรโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติวัดบางพลีใหญ่กลางออกบิณฑบาตโปรดญาติโยมภายใต้การนำของพระครูปลัดสุวัฒนศิลคุณพระครูแจ้ดร.เจ้าวาดวัดบางพลีใหญ่กลางและพระพี่เลี้ยงวัดบางพลีใหญ่กลาง
ปัจจัยรบกวนใส่ในย่ามนะจ๊ะ นี่ เอาใส่ด้วย เอาเดินเลย เดิน ใส่ในย่ามได้เลยนะจ๊ะ มี มี มี
ใครเนี่ย องค์สุดท้าย องค์สุดท้าย ลูกสุดท้าย พระใหญ่ เณรใหญ่
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆ นะคะ ขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้าน ตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 0967684595 0813570422 สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมัน ให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัชมีเดีย บริการรับจัดคอนเสิร์ต รับถ่ายหนังละคร โฆษณา มิวสิก รับถ่ายรายการถ่ายทอดสดทุกแพลตฟอร์ม และโปรโมทธุรกิจทางโซเชียลมีเดีย ทางช่อง AEC TV Channel ประสบการณ์หลายปี สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ 0898892654 0934604666 บริหารงานทัศน์ พระสมุทรและทีมงาน